ดีครับพ่อแม่พี่น้องกลับมาพบกันอีกแล้วกับ พี เอ็ม สี่สองสี่เก้า Channel นะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะเติมลมล้อมอเตอร์ไซค์นะครับ โดยเครื่องเติมลมตัวเดิมตัวเดิมนะครับ ตัวนี้นะครับ ใช้ดีมาก เปิดไฟดู ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเติมไปที่สามสิบสองปอนด์นะ ดูว่าจะใช้เวลานานไหมเรียบร้อยแป๊บเดียวจากยี่สิบสี่ไปสามสิบสอง ใช้ดีครับ อันนี้แนะนำเลย เดี๋ยวปักลิงก์ลงลิงก์ไว้ให้นะครับ ถ้าใครสนใจอยากซื้อตัวนี้เอาไว้ติดมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์ก็ได้นะครับ ใช้ง่ายแล้วก็สะดวกนะครับ สวัสดีครับ